ช็อกวงการฟุตบอลไทย สมาคมกีฬาฟุตบอล แยกทางมาซาทาดะ อิชิอิ กับเหตุผลเดิมๆ ฟุตบอลไทย จะดีหรือไม่ดี เปลี่ยนโค้ชอย่างเดียว หลังฝ่ายเทคนิคพิจารณาแนวทางทำทีมไม่ตรงกันตกใจและเสียดาย และแฟนบอลส่วนมากออกมาปกป้อง และเสียดายรับไม่ได้ ปลดอิชิอิ ทำไม นี่เรากำลังวางอนาคตระยะยาวมิใช่หรือ เรากำลังมาถูกทางแล้ว เรามองถึงรากฐานโครงสร้างย้ำว่าระยะยาวมันมีระบบ มีรูปแบบที่ค่อยๆ ประกอบร่างเพื่อวันข้างหน้าจะยังไงก็ช่างสมาคมฟุตบอล เผยเหตุผล เจ็ด ประการปลดมาซาทาดะ อิชิอิ พ้นตำแหน่งหัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมชาติไทย มีดังนี้ หนึ่ง พาทีมชาติไทยตกรอบคัดเลือกบอลโลก สอง พลาดแชมป์อาเซียน สองพันยี่สิบสี่ แพ้เวียดนาม สาม พลาดโอกาสป้องกันแชมป์คิงส์คัพ สองพันยี่สิบห้า สี่ ไม่เลือกนักกีฬาที่ฟอร์มการเล่นดีที่สุด เลือกใช้นักกีฬากลุ่มเดิมๆ ห้า รูปแบบการซ้อมแบบเดิมๆ ทำให้นักเตะขาดความกระหายในการฝึกซ้อม หก ชนะศรีลังกา หนึ่งศูนย์ ด้วยฟอร์มไม่น่าประทับใจและแพ้เมนิสถานด้วยสถานการณ์เข้ารอบลำบาก และ เจ็ด อิชิอิไม่สนใจฟังคำแนะนำจากฝ่ายเทคนิค ทั้งชาญวิทย์ ผลชีวินและปิยพงษ์ ผิวอ่อน แฟนบอลไทยทำใจครับ ผลการประเมินของฝ่ายเทคนิคสถิติชนะ สิบหก จาก สามสิบ นัด หรือคิดเป็น ห้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ เทียบกับเป้าหมาย แน่นอนบอลไทยก็เป็นแบบนี้ ขอบคุณที่รับชมครับ